โรงเรียนวัดบ้านหนอง ภูมิใจนำเสนอ ผลการดำเนินงาน ติดตาม และประเมินผลนโยบาย จุดเน้น เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยรูปแบบ CNT CHAINAT MODEL โรงเรียนวัดบ้านหนอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ตั้งอยู่หมู่ที่ เก้า ตำบลตลุก อำเภอสัพยา จังหวัดชัยนาท บริหารงานโดย นางสาวธิดารัตน์ คำบุญมี ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านหนอง ปัจจุบันเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสี่ คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนวัดบ้านหนอง จะพัฒนาจัดการศึกษาของโรงเรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิต สังคมเป็นสุข ปลอดภัย ชุมชนร่วมใจพัฒนา โดยมุ่งเน้นการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนวัดบ้านหนอง ให้บรรลุผลตามเป้าหมายของ CNT CHAINAT MODEL คือ เด็กชัยนาทชาญฉลาด ผุดผาดด้วยคุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา พัฒนาคุณภาพชีวิต โรงเรียนวัดบ้านหนอง ได้รับความร่วมมือช่วยเหลือ ส่งเสริม และสนับสนุนในทุกๆด้าน จากคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน ชุมชน ศิษย์เก่า และทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มาร่วมพัฒนาขับเคลื่อนอย่างเป็นระบบ ให้เกิดความเป็นเลิศของสถานศึกษา มีการประชุมวางแผนร่วมกัน ที่เน้นการพัฒนาผู้เรียน ให้มีสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และได้นำนวัตกรรมมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เกิดความสำเร็จ คือ ดับเบิลยู บี เอ็น Top Model การนำนวัตกรรม ดับเบิลยู บี เอ็น Top Model มาใช้ในการขับเคลื่อนพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนวัดบ้านหนอง ได้ดำเนินงานภายใต้รูปแบบกระบวนการวงจรเดมมิง พี ดี ซี เอ มาบริหารการจัดการศึกษาที่เน้นการมีส่วนร่วมและการทำงานเป็นทีม เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลสูงสุด นำไปสู่เป้าหมายการพัฒนาการจัดการศึกษา ตามนโยบาย และจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ดังนี้ นักเรียนคุณภาพ Quality Students คณะครูโรงเรียนวัดบ้านหนอง ได้ร่วมกันจัดประสบการณ์การเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ในรูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และพัฒนาศักยภาพด้านอาชีพ ด้วยการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ มาใช้ในการสร้างอาชีพ และการต่อยอดอาชีพในอนาคต มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ คือ รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันน้ำพริกผักสดเครื่องเคียง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันประติมากรรม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ นักเรียนที่มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที วิชาคณิตศาสตร์ ได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน รางวัลรองชนะเลิศอันดับ สี่ การแข่งขันหุ่นยนต์บังคับมือเก็บส้มโอ รางวัลรองชนะเลิศเหรียญทองอันดับสอง การแข่งขันตอบคำถามประวัติศาสตร์ชาติไทย The Diary ครูคุณภาพ Quality Teacher โรงเรียนวัดบ้านหนอง มุ่งเน้นให้ครูได้พัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพอยู่เสมอ และมีสมรรถนะตามมาตรฐานตำแหน่ง มีทักษะการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีทักษะภาษาอังกฤษและดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ โดยการนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาการศึกษา และจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยรูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียน มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ดังนี้ รางวัลระดับทองแดง ผลงานที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทครู ผู้ใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ บี อี ซี Content Center เกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุข ในปีที่ สิบสอง รุ่นติดตามความเพียร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลเกียรติบัตรระดับทองแดง ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้ บูรณาการทักษะชีวิต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลนวัตกรทางการศึกษา ระดับเหรียญทอง ประเภทครูผู้สอน รางวัลนวัตกรทางการศึกษา ระดับเหรียญเงิน ประเภทครูผู้สอน เกียรติบัตรรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ครุชนคนคุณธรรม ประเภทครู ระดับยอดเยี่ยม ผู้บริหารโรงเรียนคุณภาพ Quality Administrator โรงเรียนวัดบ้านหนอง มีผู้บริหารโรงเรียน ที่มีความรู้ความสามารถในการบริหารงานทั้งสี่ฝ่าย บริหารงานด้วยนวัตกรรมแห่งความสำเร็จ ดับเบิลยู บี เอ็น Top Model เป็นผู้นำทางวิชาการ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูพัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา เพื่อนำมาใช้ในกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลกระบวนการจัดการเรียนรู้ของครู ด้วยการส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการกำหนดนโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา ร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่ายการจัดการศึกษา เสริมสร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาคุณภาพนักเรียน มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม มีความศรัทธา และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา และแบบแผนอันดีงามของสังคม เป็นแบบอย่างที่ดี และมีจิตสำนึกความรับผิดชอบในการบริหารสถานศึกษา เอาใจใส่ดูแลช่วยเหลือ อย่างเต็มกำลังความรู้ความสามารถ ให้ความรู้ ให้ความร่วมมือ แก่ส่วนรวมอย่างสม่ำเสมอ ทุ่มเทเสียสละจนประสบความสำเร็จ คือ รางวัลนวัตกรทางการศึกษา ระดับเหรียญทอง ประเภทผู้บริหาร เกียรติบัตรรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ครุชนคนคุณธรรม ระดับยอดเยี่ยม โรงเรียนคุณภาพ Quality School โรงเรียนวัดบ้านหนอง มีการพัฒนาโรงเรียนให้สวยงาม สะอาด ร่มรื่น และปลอดภัย เป็นแหล่งเรียนรู้และให้บริการแก่ชุมชน นำไปสู่การเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ มุ่งพัฒนาให้มีความเข้มแข็งทางวิชาการ และมีความพร้อมในการพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรม งานอาชีพ และสุขภาพอนามัย โดยน้อมนำศาสตร์พระราชามาประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสมกับการดำรงชีวิต นำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน และมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ดังนี้ เกียรติบัตรผ่านการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เกียรติบัตรโรงเรียนที่มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน อาร์ ที สูงกว่าระดับประเทศ เกียรติบัตรโรงเรียนที่มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที สูงกว่าระดับประเทศ เกียรติบัตรผ่านการประเมินเป็นสถานศึกษาพอเพียงต้นแบบ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท เกียรติบัตรรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภทกิจกรรมบริษัทสร้างการดี ระดับประถมศึกษา เกียรติบัตรโรงเรียนที่มีคุณภาพดีเยี่ยม ขนาดกลาง ที่มีนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติ เกียรติบัตรเข้าร่วมจัดนิทรรศการ และแสดงผลงานตามนโยบาย Quick Policy เกียรติบัตรรางวัลชนะเลิศ การประกวดผลิตภัณฑ์ชุมชนดีเด่น โครงการหล่อเทียนพรรษา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในหลวงรัชกาลที่สิบ จากเทศบาลตำบลเสือโฮก โรงเรียนมาตรฐาน Standard School โรงเรียนวัดบ้านหนอง มีความเข้มแข็งในการบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียน มีความรัก ความสามัคคีของบุคลากร มีความโดดเด่นในทุกๆด้าน มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ได้รับการยอมรับ และเชื่อมั่นศรัทธา จากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ทำให้การดำเนินงาน การขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ของโรงเรียนวัดบ้านหนอง บรรลุผลตามเป้าหมาย CNT CHAINAT MODEL ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท และโรงเรียนวัดบ้านหนอง ยังคงมุ่งมั่น ตั้งใจที่จะร่วมกันพัฒนาการศึกษา ให้มีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลสูงสุดอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนตลอดไป